นี้ก็มันมีรถคันใหม่มานะครับผมเพิ่งได้มา เช่า เจ็ดวันก็รีบเอามาเล่นให้ดูเลยนะเพราะว่า รถคันนี้เป็นรถที่ติด beta นะครับผมเจอ รถว่า S Starlight นะครับผมแล้วก็ skin อยากได้ skin นี้มาก นี่ skin โคตรเท่อะแต่มันแจกเจ็ดวันนะครับผม แต่เราคนที่ login แบบทุกวันนะนะ แล้วก็ผมก็จะมาหาเล่นคันนี้ให้ดูนะครับแต่ก็ ไม่น่าได้รีวิวนะครับผมเพราะว่า skill รถมัน oh my god เยอะมาก ก็คือรถคันนี้เด่นไปทางด้าน เอ่อเรื่อง mini boost เพราะว่าในไอพวกในโต๊ะเนี่ยมันยาวมากเลยนะครับผมน่าจะยาว ยาวที่สุดของรถทุกรถของคัส A แล้วมั้ง แล้วก็ตอนนี้ก็รถ เอส ไอ โอ กลับมาให้สุ่มแล้วผมก็สุ่ม ผมสุ่มไปกี่รอบไม่รู้ยังไม่ได้เลย แต่ผมไม่ได้เติมนะนี่ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้แต่ ยังไงก็ไม่ได้ผมรอสัตว์เลี้ยงดีกว่า สัตว์เลี้ยงตอนเฮ้ย สัตว์เลี้ยงโกงมา ทำไงดีวะ ต้องจัดไหม กว่ามันจะกลับมาดิอันนี้ตัวน่ะตัวอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เน้นอยู่บนอากาศ แต่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่โกงครับตัวนี้ ทำไงดีวะ ลองสุ่มเล่นกันแล้วกันอุ้ย อันแรกสามอันไง ถ้าจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้ไม่ต่อ อุ้ย สองอันหยุดก่อนหยุดแล้วก็หยุดแล้วก็สับหลอกขับหลอกแล้วก็กดใหม่ อันนี้คือเกลือละ มา มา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  อีกสองอันเฮ้ยสองอันนั้นค่อยๆกด ปึ๊บปึ๊บ ไม่เป็นไรเรายังมีเพชรดองอีกสามร้อยกว่าอัน ก็อยากให้ออกก่อนไง เฮ้ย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  นี่อีกรอบหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บเปลี่ยน สับหลอกสับหลอก มาตรงนี้ก่อน หลอกหลอกไปกันแล้วก็ กลับไปสุ่มอันนี้แล้วก็แล้วก็ย้ายหน้า ไม่ทันอีกรอบหนึ่งเฮ้ย อีกอันเดียวเท่านั้น อีกอันเดียวเท่านั้น อันนี้กดยาวๆเลย อืมแล้วก็ซื้อเพิ่มอีก ร้อยหนึ่งอีกสิบอัน ปึ๊บโอ้โห อีกอันหนึ่ง หมดแล้วใช่ไหมละ อันนี้คือหมดของจริงแล้วทุกคน จะได้ไหมวะเฮีย โอ้โหหมดหมดกัน แล้วก็ไปรีวิวกันเลยแล้วกันรถคันนี้ ไม่ได้รีวิวดิแค่เล่นให้ดู มาด่านแรกก็เป็นด่าน ด่านอะไรไม่รู้จำชื่อด่านไม่ได้สักทีก็มาเล่นดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องสนใจด่านหรอกครับ ไปเลย ตัวซุปเปอร์สตาร์ไปเฮ้ยเฮ้ย drift โคตรง่าย over drift ไปตรงนี้ นี่ต้อง over drift เหมือนกัน ดูดีมีการเลี้ยวนิดนึง แล้วก็ quick turn เป็นไง แล้วก็ไอ้อะไรวะ ผมจะบอกว่า ทวิตเตอร์ผมไม่ได้เข้า กี่วันไม่รู้อะ แค่เข้ามาแค่ login นะ เพราะผมขี้เกียจเลยละ ก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปว่าโอ้ย พูดไม่ได้เลย นี่ผมไม่ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้ผม ใกล้สอบแล้วนะครับทุกคน ก็ พี่จะพูดทุกคนทำที่อะไรวะ ก็พยายามหาเกมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ อาจจะลงเป็น Minecraft นั่น ไม่รู้อะว่าคือมันไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วอะ นั่นกูเละเลย เพราะว่าเกมเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ เดิมๆเกมใหม่ๆมามันก็ยังไม่น่าเล่นอะ มีแต่ อาร์ วี เนี่ย ผมก็เล่นแค่ อาร์ วี แล้วก็มี Twitter แล้วก็มี Blackclover M นี่แหละ Blackclover ผมก็ไม่ได้อัดคลิปสุ่มแอปป้าให้ดูเลย เพราะว่าลืม เพราะไปสุ่มที่โรงเรียน วันนี้ก็ครูขับมั่วมากเลยครับ ผมผมก็อยากจะอัดคลิป Minecraft นะ แต่ผมกลัวไม่มีใครดูไง เพราะว่าผมเล่นในมือถือด้วย แล้วก็ มันมันยากมากที่จะมีคนดูของในมือถือนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะไปดูกันในคอมอะไอ้พวก Minecraft อะ ถามว่าคอมผมมีไหมผมก็มีคอมนะ แต่มันเปิดไม่ติดเลยละ ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งก็ดับไอ้เหี้ย มาด่านแรกก็สวยอยู่ มาต่อกันที่ด่านที่สองนะครับผมก็ไปอ่านชื่อด่านมาแล้วไม่ใช่ว่า all the way to เฉียน เฉียนหรือเสียนเฉียนสักอย่างเนี่ย ภาษาจีนอะ มันก็ ที ทู วัน let's go ไป เพื่อตาเหมือนเดิมเลยไงเขาทำตัวแม่งโคตรง่ายอะอ้าว ทีไซเวย์ไม่ติด ผมก็ยังไม่รู้ skill รถคันนี้เลยอะผมก็แบบได้ปุ๊บมาเล่นเลยอัดคลิปเลย ก็เดี๋ยวผมจะลองทำคลิป Minecraft ดูแล้วกัน ตอนแรกผมเคยทำแล้วแต่ยอดวิวมันน้อยมาก ทำกับน้องอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเหินนะมึงเหินผิดละเฮ้ย ถ้าผมไอคลิป Minecraft ผมก็ไม่รู้จะเอาเล่นอะไรเล่นธรรมดาเหี้ยเหรอ ไม่งั้นก็ต้องรอผมปิดเทอมก่อนเพราะว่า ก็ใกล้สอบแล้วเหมือนกันก็คืออีก ไม่ใช่สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะสอบแล้วนะ สำหรับผม แล้วก็งานก็มีเหมือนเดิมนะครับผมก็ ผมก็เก็บงานไว้ทำเหี้ยไม่รู้ขอโทษด้วย ไม่แม่งพูดแต่เรื่องที่อะไรก็ไม่รู้มา คุยเรื่องเกมมั้งดีกว่า สำหรับรถคันนี้ที่ผมลองขับด่านตะกี้ก็เลี้ยวดีนะครับผมแต่ ที่เห็นเวลากูขับช้าๆคือผมโง่นะครับ ก็รถคันนี้ก็ไม่ได้อัพด้วย ก็สัตว์เลี้ยงกูก็อะไรก็ไม่รู้ยีราฟเนี่ย เดินเขาเป็นนกเป็นหมูเป็นหมากูเป็นยีราฟ ก็ผมรอสัตว์เลี้ยงสิงโตตัวนั้นอยู่แหละ คืออันนี้ก็ทำเวลาได้ดีเหมือนกันนะ มาด่านสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นด่านอะไรไม่รู้จำชื่อด่านไม่ได้ ด่านนั่นแหละด่านรถไฟมหานคร ก็ด่านนี้ไม่ไม่ไม่ชอบเลยครับ คนอื่นเขาขับได้หนึ่งนาทีผมขับได้สองนาที ไปแน่ครับเนี่ย นี่ก็ขึ้นมาข้างบนก่อน เนี่ย เฮ้ย แต่เหมือนรถมันจะหนักยังไงไม่รู้รถคันเนี้ย ใช่ไหม นั่นไงกูชนเนี่ย ก็ Speed Drifter ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไต่ rank เลยนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจ ก็คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีอะ อาร์ วี ก็ไม่ได้เล่นต้องรอเพื่อนชวนนะครับ จะเล่น นี่ผมก็เล่นมีเล่นอยู่เกมหนึ่งเกม Cookie Run อยู่ดีก็กลับไปเล่นเฉยเลย ถ้าใครอยากดู Cookie Run ก็ ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกเพราะ มันไม่มีใครอยากดูหรอกไอ้เหี้ย ใช่ไหมล่ะ งั้นมาเล่น Speed Drifter แบบชิวๆแล้วกัน เกมส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมันก็จะแบบชิวๆไงก็คือเล่นตอนไหนก็ได้อะ ตอนแรกผมก็เล่น พับจี นะแต่ผมแบบไม่ค่อยชอบแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบขี้เกียจ เกมหนึ่งแม่งนานไง แต่เกมอย่างแบบ Speed Drifter แบบแป๊บๆก็คือจบเกมแล้ว แบบเล่นคนเดียวได้ด้วยเล่นกับเพื่อนก็ได้เงี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็ Cookie Run เหมือนกันผมก็เล่นรวมกันเล่น จริงสัตว์เลี้ยงไอ้เหี้ยนี่มันไม่ได้ช่วยเราเลยนะเนี่ย มันช่วยแค่สามสิบวิแรกอะ แล้วต่อจากนั้นมันก็ไม่ช่วยแล้ว เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงออกตัวไง แต่คือแบบตอนหลังๆคือผมก็ใช้แค่ skill รถอย่างเดียว มัวแล้วอ่ะ ไม่รู้ขับถูกกับผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ Speed Drifter ผมเอาเอามาเล่นแค่คลายเครียดเฉยๆแหละไม่ได้แบบเล่นจริงจังหรอก ไม่ได้แบบจะเอา rank แบบ Nova rank Supreme นะครับเนี่ย เอ๊ะเชิญบ่อยจังวะ เออแต่ผมก็อยากแบบพามาดูอะไรวะ Easter egg ใน Speed Drifter ว่ะ เดี๋ยวเราว่างๆกัน ก็ด่านนี้ก็ทำเวลาไปได้สองนาทีเหมือนเดิม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ก็คือรถคันนี้เป็นรถที่โกงมากนะครับก็มีแค่นี้ไม่ใช่ ก็คือรถคันนี้ก็เป็นรถที่ ทุกคนก็ควรมีนะครับแต่สายฟรีไม่น่ามีได้นะครับผมเพราะว่ามันแพง ก็ระหว่างรถ เอส ไอ โซ กับรถคันนี้ก็ผมให้เป็น เอส ไอ โซ เหมือนเดิมนะที่ดีกว่า อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม มันก็เล่นได้ทุกด่านเลยอะ ก็ผมก็เดี๋ยวทำนี่ดีกว่านี่มันมีกล่องสุ่มรถ แบบสุ่มได้คันไหนเล่นคันนั้นอะไรอย่างเงี้ย พอหาต้องหาคอนเทนต์มาทำว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งออกคลิป เออกดกดกดก่อนเดี๋ยวจบคลิปละกดยัง โอเค กดแล้วใช่ไหมได้โอเคก็คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย